แบบแน่นๆนะฮะ กล้ามเป็นกล้ามตูดเป็นตูดตุ๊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 ด อืม คอกยังทำไม่เสร็จนะก็อยู่กันแน่นนิดนึง นะครับอยู่กันแน่นนิดนึง ตุ๊ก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  อยู่กันแน่นนิดนึง ลูกหมู สวยๆทั้งนั้นเลย นะครับรับประกันคุณภาพนะครับโดยอาจารย์ต้น นะรับประกันคุณภาพโดยอาจารย์ต้น นะครับ ตุ๊ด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  อ้วนอ้วน แดดส่องนิดนึง ไอ้สองตัวอยู่นี่เอาออกแล้ววะ เอาเอาไปเอาไปไว้นู่น <laughs> ถึงจะกระโดดไม่ได้ อ่าอ่า มันโดดหาเขาได้